แม่มดพยากรณ์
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 สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับการทำนายดวงนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นการทำนายดวงของท่านที่เกิดลัคนาราศีเมถุนนะคะ ประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เดือนมกราคมนะคะ เดี๋ยวไปรับชมรับฟังกันได้เลยนะคะ สำหรับการทำนายดวงในคลิปนี้นะคะ ต้องขอบอกก่อนเลยว่าไม่ได้เป็นการดูดวงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าท่านอยากดูดวงที่มีความแม่นยำและมีความละเอียด และท่านอยากรู้ดาว อยากรู้ทักษา การโคจรของดวงดาว และเวลาที่แม่นยำนะคะ ท่านก็ต้องแอดไลน์ส่วนตัวมาและมาดูกันส่วนตัวกับดิฉันได้นะคะ ก็ทักกันมาได้ที่ ศูนย์ เก้า หก เก้า สาม ศูนย์ เก้า ห้า สี่ เจ็ด หรือจะแอดไลน์ ไอ ดี เบอร์นี้ก็ได้นะคะ สำหรับท่านที่อยากจะทราบลัคนาราศีนะคะ เรายินดีดูให้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ เพียงแค่คุณแอดไลน์มาแล้วก็แจ้งชื่อของคุณนะคะ รวมถึงจังหวัดที่เกิด วันเดือนปีเกิดและเวลาตกฟากค่ะ ในเดือนนี้นะคะ จะมีดาวย้ายราศีด้วยกันสี่ดวงค่ะ นั่นก็คือดาวพุธ จะย้ายเข้าสู่ราศีธนูในวันที่ สิบสอง มกราคม เป็นเวลา สามสิบ วัน ดาวอาทิตย์จะย้ายเข้าสู่ราศีมังกรในวันที่ สิบสี่ มกราคม เป็นเวลา สามสิบ วันค่ะ ดาวอังคารจะย้ายเข้าสู่ราศีธนูในวันที่ สิบหก มกราคม เป็นเวลา ห้าสิบห้า วัน และดาวศุกร์นะคะ จะย้ายเข้าสู่ราศีธนูในวันที่ สิบเก้า มกราคม เป็นเวลา สามสิบ วันค่ะ ท่านที่เกิดลัคนาราศีเมถุนนะคะ ท่านเป็นคนที่เกิดราศีแม่ธาตุลมนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของคนคู่นะคะ ท่านจะมีบุคลิกสองบุคลิก อาจจะเป็นทั้งความเข้มแข็งและก็ความอ่อนโยนในคนคนเดียวกันนะคะ ดาวโชคลาภวาสนาของท่านก็คือดาวพระพุธค่ะ ท่านที่เกิดลัคนาราศีเมถุนนะคะ ดาวการงานของท่านนะคะ แล้วก็ดาวปฏินิของท่านจะเป็นดาวดวงเดียวกันนะคะ ซึ่งปัจจุบันจะสถิตอยู่ในภพสุภะนะคะ ดาวดวงนี้ส่งผลยังไงกันบ้างนะคะ ดาวดวงนี้ก็จะทำให้คุณมีความสุขความเจริญนะคะ แล้วก็ความก้าวหน้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคู่ หรือว่าจะเป็นเรื่องการงานนะคะ คือถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นการทำงานที่ดีค่ะ สำหรับท่านที่จะเปลี่ยนแปลงงานก็สามารถทำได้นะคะ ถ้าเป็นดาวตกในลักษณะของภพเรือนสุภะนี้นะคะ ส่วนงานที่เหมาะกับคุณนะคะ ก็เป็นงานที่ต้องใช้ สติปัญญาความรู้ ถ้าแปลเป็นบุคคลก็อาจจะหมายถึงงานนักกฎหมายที่ปรึกษา แพทย์เภสัชกรนะคะ หรืออาจจะหมายถึงนักโหราศาสตร์ด้วยก็ได้ค่ะ ตอนนี้หลายๆท่านนะคะ ก็คงจะผ่านเรื่องราวร้ายๆเกี่ยวกับเรื่องงานมานะคะสำหรับชาวเมถุน ที่เรียกว่า ดวงของท่านอาจจะโดนซ้ำเติมมาแล้ว ตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ หลายๆคนก็ถือว่าหนักเลยทีเดียว แต่ช่วงจังหวะของการเปลี่ยนดาวตอนนี้นะคะ ดาวพฤหัสย้ายไปอยู่ในตำแหน่งดีนะคะ แล้วก็จะอยู่อีกยาวๆไปหนึ่งปีนะคะ ท่านที่อยากเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ก็คิดเตรียมไว้เลยนะคะ เพราะว่าหลังจากนี้ไปดาวก็จะย้ายไปสถิตภพกัมมะ นั่นหมายถึงว่าคุณควรจะเตรียมสิ่งที่คุณจะทำหรือโปรเจกต์งานไว้ได้แล้วนะคะ เพื่อรับกับการเปลี่ยนแปลงที่จะเป็นความเจริญก้าวหน้าของคุณเองค่ะ ส่วนเรื่องความรักนะคะ ความรักของคุณอยู่ในภพสุภะนะคะ ก็คือเป็นดาวดวงเดียวกับการงาน ซึ่งจะมีความสัมพันธ์กัน นั่นก็หมายถึงว่า คนลัคนาราศีเมถุนนะคะ เมื่อไหร่ที่งานคุณดีนะคะ คู่คุณก็จะดีด้วยเช่นกัน หรือสำหรับใครที่ไม่มีคู่ คู่ค้า คู่ขาย คู่การงาน หรือคนที่ทำธุรกิจร่วมกัน ทำแล้วจะดีนะคะ ส่วนคนที่ยังเป็นคนโสดก็มีโอกาสที่จะได้เจอคู่ใหม่และเริ่มต้นใหม่นะคะ เพราะว่าดาวพฤหัสย้ายมาจากภพเรือนมรณะของคุณ คุณจะเกิดความโล่งใจ เกิดความสบายใจขึ้นนะคะ หรือคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วช่วงนี้ครอบครัวก็จะดี สามีก็จะดูแลดี ภรรยาคุณก็จะดูแลดีนะคะ ก็ขอให้ดูแลซึ่งกันและกันนะคะ เพราะว่าดาวเดินแบบนี้ปัญหาจะไม่ค่อยเกิดนะคะ ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ทุกคนควรควรเริ่มตั้งแต่ความคิดนะคะ คิดดีทำดีแล้วทุกอย่างจะดีค่ะ สำหรับคนโสดนะคะ ใครที่ไม่ใช่ที่เข้ามาในชีวิตเรานะคะ ดิฉันเชื่อว่าคุณอาจจะต้องพบกันจบไปพลัดพรากไป หรือจะต้องจบสถานะกับคนคนนั้นนะคะ เนื่องจากพฤหัสมาจากภพมรณะนะคะ นั่นคือการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงเพื่อเพื่อไปสู่สิ่งใหม่ที่ดีกว่า นั่นหมายถึงถ้าคนปัจจุบันที่คุณเจออยู่เป็นคนเป็นคนใหม่ แสดงว่าคนนี้อาจจะใช่นะคะ แล้วก็ลักษณะของคนที่เกิด อ่าเป็นดาวพฤหัสนะคะ คือต้องเป็นคนที่มีศีลธรรม มีสติปัญญา แล้วก็มีความรู้นะคะ ส่วนดาวการเงินของคุณนะคะ ก็คือดาวจันทร์ซึ่งมาจากภพเรือนกดุมภะนะคะ แต่ว่าดาวจันทร์เราไม่สามารถอ่านดาวได้นะคะ เนื่องจากว่าดาวจะมีกำลังการหมุนวนแค่สองวันครึ่งนะคะ เราจะใช้ดาวพฤหัสนะคะ ก็คือจะมาจากภพเรือนกัมมะอ่าแล้วก็ภพเรือนปัตตนิของคุณนะคะ นั่นก็หมายถึงว่า งานคุณจะดี ความรักคุณจะดี คู่ค้า คู่ขาย คู่สัญญา การทำงานดี สัมพันธ์กับการเงินที่ดีด้วยเช่นกัน เพราะว่าปัจจุบันนี้มาสถิตในภพเรือนสุภะนะคะ ค่ะ แต่ก็ขอติงเรื่องนึงนะคะ เรื่องของสุขภาพนะคะ ปัจจุบันดาวเสาร์ที่อยู่ในภพเรือนมรณะนะคะ แล้วก็จะมีดาวศุกร์แล้วก็ดาวพุธสถิตอยู่นะคะ นั่นก็หมายถึงว่าคุณจะต้องระวังเกี่ยวกับสุขภาพนะคะ เรื่องเกี่ยวกับกระดูก เกี่ยวกับฟัน ระบบการหายใจกันด้วยค่ะ ค่ะ ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ทุกท่าน สำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนนะคะ ก็ฝากกันไว้เท่านี้ค่ะ ทุกอย่างน่าจะกำลังเริ่มต้นนะคะ เริ่มต้นสำหรับสิ่งใหม่ที่ดีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะ ค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ทุกท่านที่สนใจนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ กับช่องแม่มดพยากรณ์ เราจะทำคลิปใหม่ๆมาให้นะคะ ดูดวงดูลัคนาให้กับคุณนะคะ สำหรับท่านไหนที่สนใจดูดวงกันส่วนตัว ก็ดูรายละเอียดใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
แม่มดพยากรณ์ แม่มดพยากรณ์